สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม ธันวาคมถึง สิบสอง มกราคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีธนูนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรก Seven of Cups นะคะชาวราศีธนูช่วงเดือนนี้นะแหมจะบอกว่าจินตนาการสูงส่งนะคะนะเรียกว่าคุณค่อนข้างฟุ้งฝันมากเลยทีเดียวนะคะอยู่ๆก็เกิดจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะความสวยความงามอะไรพวกนี้นะคะหันมารักสวยรักงามมากขึ้นนะคุณมีโปรเจกต์อะไรต่างๆในหัวอยากทำเต็มไปหมดเลยนะคะนะแต่ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ เหมือน <laughs> เหมือนมันเป็นไอเดียอย่างเดียวอะค่ะคุณยังไม่ได้หยิบจับอะไรขึ้นมาทำให้มันชัดเจนสักอย่างนะคะแต่มีข้อดีก็คือชาวราศีธนูนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสายอาร์ตงานที่ใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้คุณจะแบบโอ้โหเหมือนกับอยู่ๆก็เหมือนเทพเจ้าแห่งอาร์ตมันสิงเลยอะไรยังไงไม่รู้นะเออไอเดียคุณจะเยอะมากๆนะคะนะเรียกว่าใครที่ทำงานในด้านนี้นะคะแต่งเพลงเขียนนิยายทำงานศิลป์อะไรต่างๆนะคะช่วงนี้เรียกว่างานก็เยอะนะคะจินตนาการคุณก็ดีพยายามงัดฝีมือออกมาโชว์คนบ่อยๆนะคะช่วงนี้สายตาคุณจะมีปัญหานิดนึงนะคะนะเพราะว่าคุณเอาแต่มองจ้องแบบเรื่องของแบบแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปอาจจะเป็นแบบมองมือถือมากไปมองจอมากไปนะคะแล้วก็บรรยากาศภายในบ้านหรือที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างอับชื้นนะพยายามเปิดประตูเปิดหน้าต่างระบายลมอะไรพวกนี้บ้างนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ The Lovers นะคะนะการเงินมีโอกาสจะมีคนมาชวนให้คุณลงทุนเข้าหุ้นทำอะไรสักอย่างด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นแฟนของคุณเองก็ได้นะคะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกว่าเออซื้ออสังหาหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันที่มันเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่นะคะนะแล้วก็เงินเงินทองทองระยะนี้นะคะช่วงนี้ใครสายเปย์ก็ระวังกระเป๋าไว้นิดนึงจะมีคนมาทำให้คุณแบบหลงชอบมากๆเลยระวังจะควักหมดตัวนะคะนะทุ่มหมดใจ อ่านะต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างหรือว่าพี่น้องใกล้ชิด The Hangman นะคะดูเหมือนว่าคุณจะไม่ค่อยอยากเข้าหน้าสังคมหรือว่าไม่ค่อยอยากติดต่อสื่อสารอะไรใครนักหนานะเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังไม่มันยังคลาคาซังอยู่อ่ะมันยังแก้ไม่ได้หาทางออกไม่ได้นะคะคุยกันก็รู้สึกอึดอัดนะคะรู้สึกเซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ดูเหมือนว่ารอบๆตัวคุณในระยะนี้เนี่ยคุณจะเจอแต่คนเป็นหนี้คนเป็นมีปัญหาพัวพันรัดตัวเต็มไปหมดเนอะเข้าสังคมก็จะค่อนข้างเครียดๆนิดนึงนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ Five of Wands นะคะดูเหมือนว่าคุณกับคนในภายในบ้านภายในครอบครัวระยะนี้เนี่ยจะไม่ค่อยลงรอยกันนักนะคะมีเรื่องทะเลาะงัดข้อกันอยู่บ่อยๆต่างคนต่างจะเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะนะเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือนะช่วยกันทุนนู่นนั่นนี่โน่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้รับความร่วมมืออะไรสักเท่าไหร่นักด้วยนะคะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆในบ้านเนี่ยบางทีมันประเดประดังมาพร้อมกันเหมือนกันนะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Nine of Wands นะคะแบบนี้เนี่ยเรื่องของถ้าใครถ้าใครที่มีลูกน้องมีบริวารที่อายุน้อยกว่านะคะช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยจะเปิดใจไม่ค่อยคุยกับคุณไม่ค่อยรับฟังอะไรคุณมากนักนะคะเผลอๆทำตัวมีกำแพงใส่นะคะนะลูกๆหลานๆก็อาจจะแบบปิดห้องล็อกห้องล็อกลิ้นชักไม่ให้คุณไปยุ่งโลกส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเออต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ Page of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าอุปสรรคของคุณศัตรูของคุณระยะนี้ก็จะเป็นเด็กอีกนั่นแหละไพ่มันขึ้นมาย้ำนะคะนะแล้วก็เป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะนะมีอะไรก็ไม่ค่อยบอกมีอะไรก็เก็บไว้ในใจนะคะคุณก็จะหงุดหงิดเล็กๆเบาๆรำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนีหรือเรื่องของความรักนะคะ Four of Swords นะสำหรับคนโสดระยะนี้คุณคงพักๆเรื่องของความรักไว้ก่อนแหละนะยังไม่มีกระจิตกระใจจะไปสนใจมากนักนะจะคุยกับใครไว้หรือพยายามจะจีบใครเนี่ยช่วงนี้ก็เห็นแววว่ามันไม่น่าจะรุ่งนะก็เลยแบบถอยๆก่อน สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะคู่คุณแฟนคุณอาจจะเจ็บป่วยนะคะนะความสัมพันธ์นะคะที่กะว่าเออจะแต่งงานหรือจะมีลูกหรือจะซื้อบ้านหรือจะโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำร่วมกันเนี่ยนะคะมันคงได้เป็นแค่แค่การคุยเฉยๆอ่ะมันยังเข็นอะไรไปข้างหน้าไม่ได้มากนักนะคะใครที่วางแผนว่าจะแต่งงานกันอะไรกันนะยังก็ยังหาเป้าหมายยังหาแบบจุดเริ่มต้นหรือว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีมันก็ยังไม่ได้นะนะก็ระยะนี้ก็อาจจะพักๆกันไปก่อนบางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่แบบต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะขอถอยนิดนึงเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีไหมอย่างเงี้ยนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะความสัมพันธ์ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะคุณทั้งคู่อาจจะขอระยะเวลาขอระยะห่างนะคะเพราะว่าดูไปดูไปดูมาแล้วคุยกันแล้วก็ดูเหมือนจะจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่เท่าสักเท่าไหร่นะคะนะดูเหมือนว่าอาจจะมีอุปสรรคที่คุณไม่สามารถจะแก้ไขได้เองอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Two of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าเโรคเก่าๆนะคะหรืออาการที่คิดว่ามันน่าจะหายแล้วมันอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณอาจจะพบว่าแบบคลำตามร่างกายแล้วมีก้อนเนื้อตรงนั้นตรงนี้นะคะแต่ขนาดมันมองดูว่าไม่ได้ใหญ่อะไรสักเท่าไหร่หรอกนะมันมันเป็นเป็นหายหายเดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวก็ยุบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองไปหาหมอดูละกันนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะเมื่อยบริเวณข้อมือลาบาไหล่คออย่างเงี้ยมากเป็นพิเศษเพราะว่าใช้งานมากเกินไปนะคะก็ยืดเส้นยืดสายกายภาพเหยียดร่างกายบ้างก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพสุภานะคะ Eight of Cups นะคะดูเหมือนว่าผู้ใหญ่จะค่อนข้างให้คุณกับคุณนะก็คือให้คำชื่นชมเป็น backup ให้มีอะไรก็แบบว่าบอกกันดีๆมีอะไรต้องปรับปรุงนะคะเขาก็จะมาแนะนำเรานะคะเผลอๆจะได้ของขวัญของฝากของรางวัลเจ้านายซื้อขนมนะคะเผลอๆอาจจะให้เงินเพิ่มให้คอมมิชชั่นเพิ่มนะคะนะหรือว่าเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเล็กๆให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะดูเหมือนการงานของคุณอาจจะเป็นงานที่แบบไม่ได้บอกใครงานลับหลังงานเป็น Back Office นะคะงานที่แบบสำเร็จได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณเป็นคนทำนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นงานแบบนี้เข้ามานะคะนะหรืองานจะเป็นงานลักษณะของการแบบ support คนอื่นนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณจะค่อนข้าง sense แรงเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางคนนะการงานจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแฟชั่นเรื่องของสตรีเรื่องของแบบของสวยๆงามๆอะไรทั้งหลายหรือบางคนไปมากกว่านั้นก็คืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบพวกสายมูของเครื่องศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายนะคะนะเออหรือว่าสินค้าสวยๆงามๆนะคะอะไรพวกนี้ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะหรือเรื่องของโชคลาภ คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะก็ต้องบอกไว้เลยว่าโชคลาภของคุณมาดีมากนะคะแล้วก็โชคของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเป็นเงินทองโดยตรงนะคะนะมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภอะไรบางสิ่งบางอย่างจากผู้ใหญ่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เพิ่มผลประโยชน์ตอบแทนได้คอมมิชชั่นเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะคะระยะนี้เนี่ยก็เน้นเสี่ยงกับต่างประเทศนะคะจะดีกว่าเสี่ยงกับภายในประเทศนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพวินาศนะคะ King of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะจะมีคนมาช่วยเหลือคุณหรือเป็น back ให้คุณเนี่ยอยู่ลับหลังนะคะน่าจะเป็นเจ้านายของคุณเนี่ยแหละนะคะนะหรือเป็นคนที่เคยนับถือหรือเคยอะไรกันมาก่อนเคยดูแลกันมาก่อนนะคะมีอะไรคุณปรึกษาเขาได้อะไรเขาได้นะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยออกเนื้อออกตัวอะไรมากนักนะแล้วก็ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือว่าคุณไม่ได้แสดงออกอะไรเนี่ยเขาไม่ถามนะคะถ้าคุณมีอะไรอยากจะแบบอยากจะคุยอยากจะหาหาที่ระบายหาทางออกคุณต้องไปต้องเป็นคนไปคุยกับเขาก่อนนะคะนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวธนูเนาะก็แม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย